การเช็ดตัวไม่สามารถป้องกันการชักจากไข้สูงได้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลค่ะ ล่าสุดนะคะ สมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยออกมาบอกว่า การเช็ดตัวลดไข้นะคะ ไม่สามารถป้องกันนะคะ ภาวะชักจากไข้สูงได้ต้องรับประทานยานะคะ แต่ทีนี้ค่ะ คุณแม่หลายท่านเกิดคำถามว่า แล้วเราควรจะเช็ดตัวลดไข้ไหมนะคะ สำหรับพี่กัลแล้วนะคะ การเช็ดตัวลดไข้นะคะ ก็คือใช้นะคะ กรณีที่นะคะ น้องกินยาแล้วน้องยังตัวร้อนจีไม่รู้สึกสบายตัว นอนไม่ได้เพราะไข้สูงนะคะ ช่วงรอยาออกฤทธิ์เนี่ย พี่กัลแนะนำว่านะคะ ถ้าบ้านไหนเช็ดตัวลดไข้ได้นะคะ น้องไม่งอแงนะคะ ก็ให้เช็ดตัวลดไข้ไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกต่อต้านการเช็ดตัวลดไข้ร้องไห้โวยวายนะคะ ก็อาจจะไม่ต้องเช็ดก็ได้ค่ะ หรือว่าเราก็ไม่ต้องถึงขนาดไปปลุกลูกขึ้นมาเช็ดตัว ก็จะรบกวนการนอนของลูกนะคะ หากเราเช็ดตัวลดไข้โดยการปลุกลูกขึ้นมานะคะ เพราะว่าการนอนที่ดีนอนที่เพียงพอเนี่ยก็ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วจากภาวะไข้ค่ะ ก็สรุปว่านะคะ บ้านไหนลูกยินยอมเช็ดตัวลดไข้นะคะ และถ้าเกิดเช็ดตัวลดไข้และทำให้ลูกสบายตัวขึ้นหลับได้ก็แนะนำว่าเช็ดได้ค่ะ แต่ต้องไม่รบกวนการนอนของลูกนะคะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ